วันหนึ่ง พระเจ้าอาลวกะ เสด็จออกประพาสป่าเพื่อล่าสัตว์ พร้อมด้วยทหารติดตาม พระราชาทรงกระทำเช่นนี้ทุกๆ7 วัน เพื่อป้องกันโจรที่มักเข้าไปหลบซ่อนในป่า เพื่อแสดงอาณาเขตให้พระราชาอื่นๆรู้ และเพื่อฝึกฝนความสามารถของพระองค์เอง วันนั้นทรงได้ทำกติกากับเหล่าทหารติดตามว่า วันนี้กวางหนีไปทางผู้ใดยืนอยู่ ผู้นั้นจะต้องไล่ล่าตามมันมาให้ได้ แต่วันนั้นกวางได้วิ่งหนีออกไปทางที่พระองค์ประทับยืนอยู่ จึงทรงถือธนูติดตามกวางไปเพียงพระองค์เดียวถึง3 โยชน์ทรงไล่ทัน เพราะกวางหมดแรงลงไปกินน้ำอยู่ จึงทรงฆ่ากวาง แล้วตัดแบ่งเนื้อออกเป็น2 ท่อน เพื่อที่จะนำเนื้อกลับไปแสดงแก่เหล่าทหาร ทรงหาบเนื้อเสด็จกลับ ทรงเหน็ดเหนื่อยยิ่ง ได้แวะพักที่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ มีใบหนาแน่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพระนคร ทรงบรรทมหลับด้วยความเหนื่อยล้า ที่ใต้ต้นไทรนี้ มียักษ์ชื่อว่าอาลวกะเป็นเจ้าของ เพราะยักษ์ได้พรจากท้าวเวสสุวรรณมหาราชให้จับสัตว์หรือมนุษย์ที่เข้าไปสู่ใต้ร่มเงาของต้นไทรนั้น ในขอบเขตที่เงาของต้นไทรในตอนเที่ยงแผ่ออกไป เขตเงานั้นยักษ์สามารถจับสัตว์ที่เข้ามาอยู่และกินเป็นอาหารได้ ยักษ์นั้นจับพระราชาเพื่อจะเคี้ยวกิน พระราชาทรงต่อรองกับยักษ์ว่า เราเป็นพระราชา หากท่านปล่อยเรา เราจะส่งคนถือถาดอาหาร1 คน มาให้ท่านกินทุกๆวัน ยักษ์ไม่เชื่อ เพราะธรรมดาของพระราชาจะทรงมัวเมา ส่วนตนจะจับคนกินได้ก็เฉพาะ คนคนนั้นต้องมาในร่มเงาของต้นไทรนี้เท่านั้น พระราชาสัญญาว่า หากเราไม่ส่งคนมาให้กิน เจ้าจงเข้าไปในพระนครแล้วจับเรากินเถิด เมื่อได้ยินดังนั้น ยักษ์จึงตอบตกลงรับเงื่อนไขนั้น พระราชาเสด็จกลับมาพบกองทหาร และเสด็จเข้าพระนคร หลังเสวยพระกายาหารเช้าแล้ว ได้ตรัสเรียกผู้รักษาพระนครมา แล้วส่งเล่าเรื่องข้อตกลงเหล่านั้น ที่ได้ให้ไว้กับยักษ์ ให้แก่เหล่าทหารผู้รักษาพระนครฟัง เหล่าทหารผู้รักษาพระนครจึงทรงทูลว่า พระองค์ทรงกำหนดการไม่สิ้นสุดหรือไม่ พระราชาจึงได้ตรัสตอบว่า เราไม่กำหนดการสิ้นสุดไว้ ผู้รักษาพระนครจึงทูลว่า พระองค์ทำแบบนี้ไม่ดีเลย เพราะอมนุษย์ทั้งหลาย จะถือการตามกำหนด เมื่อพระองค์ไม่กำหนด ชนบทก็จักลำบาก แต่เอาเถอะ ขอพระองค์ทรงขวนขวายน้อยเถิด ข้าพระองค์จะรู้สิ่งที่ควรกระทำในเรื่องนี้พระเจ้าค่ะ เช้าตรู่วันใหม่ ผู้รักษาพระนครลุกขึ้น แล้วไปที่เรือนจำ กล่าวกับนักโทษประหารว่า ผู้ใดต้องการมีชีวิตอยู่ ผู้นั้นก็จงก้าวออกมา นักโทษประหารหลงเชื่อ ต่างกล่าวว่าตนต้องการมีชีวิต แต่เขารับนักโทษออกมาเพียงคนเดียว ให้อาบน้ำ ให้กินอาหาร แล้วส่งถาดอาหารให้ พร้อมรับสั่งว่า เจ้าจงเอาถาดอาหารนี้ไปให้แก่ยักษ์ที่ต้นไทรโน้น สั่งให้คนนำนักโทษไปที่ต้นไทรนอกพระนคร เมื่อถึงโคนต้นไทร อาลาวกะยักษ์ได้เนรมิตอัตภาพน่าสะพรึงกลัว จับนักโทษนั้น แล้วเคี้ยวกินเป็นอาหาร คนนำทางที่มาได้เห็นเหตุการณ์นั้น จึงได้กลับไปบอกแก่มิตรสหาย จนคนรู้กันทั่วทั้งพระนครว่า พระราชาส่งนักโทษไปให้ยักษ์กิน จากนั้นทุกๆวัน ผู้รักษาพระนครก็ส่งนักโทษประหารไปให้ยักษ์กินวันละ1คน เมื่อนักโทษประหารหมด ก็ส่งนักโทษธรรมดาไป จนนักโทษเก่าก็หมดไป นักโทษใหม่ก็ไม่มี ผู้รักษาพระนครเสนอให้พระราชานำเงินวางตามจุดต่างๆ หากใครหยิบเอาเงินไป ก็ให้จับคนนั้นในฐานะขโมย นำไปคุมขังแล้วนำไปให้ยักษ์กิน แต่ก็ไม่มีใครกล้าจับเงินนั้นแม้ด้วยเท้า เพราะประชาชนกลัวจะทำผิดและถูกนำไปคุมขังในเรือนจำ เมื่อไม่ได้คนที่เป็นโจร คนรักษาพระนครจึงแจ้งเรื่องนั้นแก่พวกอำมาตย์ พวกอำมาตย์จึงทูลเสนอว่า พวกตนจะส่งคนแก่ที่ใกล้ตายในตระกูลต่างๆ ตระกูลละ1คนไปให้ยักษ์ พระราชาคัดค้านว่า หากทำเช่นนั้น คนในตระกูลก็จะต่อต้านเรา พวกอำมาตย์ทูลว่า ถ้าอย่างนั้น พวกข้าพระองค์จะส่งทารกที่กำลังนอนหงายไปให้ยักษ์กิน เพราะทารกเช่นนั้นย่อมไม่มีเยื่อใยในพ่อแม่ ซึ่งพระราชาก็ทรงอนุญาต พวกเขาเริ่มขโมยทารกเพื่อส่งไปให้ยักษ์กิน ทำให้ประชาชนที่เป็นพ่อแม่ของเด็กทารก และสตรีมีครรภ์ที่อยู่ในพระนครต่างพากันไปอยู่ถิ่นฐานรัฐอื่น พวกพ่อแม่ปรึกษากันว่า รอให้เด็กเจริญวัยแล้ว 12 ปี จึงจะนำกลับมายังเมืองนี้อีก นับแต่วันนั้นพวกอำมาตย์หาเด็กทารกไม่ได้เลย มีแต่อาลวกะกุมารผู้เป็นพระราชโอรสของพระราชา พระราชาตรัสว่า บุตรของเราย่อมเป็นที่รักฉันใด แต่ผู้เป็นที่รักยิ่งกว่าตน ย่อมไม่มีแก่สรรพสัตว์ ฉะนั้นเพื่อรักษาชีวิตของเราไว้ พวกท่านจงเอาอาลวกะกุมารไปเถิด ขณะนั้นพระราชมารดาของอาลวกะกุมารจัดให้พระโอรสสงสนาน แล้วประดับตกแต่งสวมศีรษะด้วยเสื้อเปลือกไม้ให้บรรทมอยู่ เมื่อพวกทหารมาถึงด้วยคำสั่งของพระราชา ก็ได้นำเอาพระโอรสไป แม้พระมารดาพร้อมด้วยพี่เลี้ยง 10,600 คนจะทรงลำพันห้ามไว้ก็ไม่สำเร็จ ก่อนรุ่งอรุณวันนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูโลกด้วยพระมหากรุณาในพระวิหารเชตวัน ทรงเห็นพระอาละวกะกุมารเข้ามาสู่ข่ายพระญาณ ทรงเห็นอุปนิสัยที่จะบรรลุอนาคามิผลของพระกุมารนั้น ส่วนอาละวกะยักษ์จะได้บรรลุโสดาปัตติผล เมื่อราตรีสว่าง วันนั้นเป็นวันอุโบสถข้างแรม ทรงเสวยแล้ว เสด็จไปพระองค์เดียว ทรงถือบาตรและจีวรเอง เสด็จไป3 โยชน์จากกรุงสาวัตถีด้วยพระบาทเปล่า ทรงดำริว่า พระกุมารนี้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ถึงแสนกัป วันนี้พระราชาไม่ได้คนอื่นไปให้ยักษ์ ก็จะให้ยักษ์กินพระราชกุมารนี้เสีย เธอมีอุปนิสัยที่จะบรรลุธรรมได้ เราจักไป พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปประทับในที่อยู่ของยักษ์ ในวิมานของยักษ์ซึ่งอยู่บริเวณต้นไทร ในเวลาเย็น ขณะนั้นอาลวกะยักษ์ไม่อยู่ ไปประชุมกับพวกยักษ์ที่หิมวันตประเทศ มีเพียงยักษ์ชื่อคันธารพะ ยืนรักษาประตูอยู่ ยักษ์นั้นทูลคัดค้านไม่ให้เสด็จเข้าไปด้วยคำเป็นอันมาก เช่นว่า อาละวกะยักษ์ดุร้ายหยาบคายกระด้าง ไม่ไหว้แม้แต่พระบิดามารดาของตนเอง อาละวกะยักษ์เป็นเหมือนกระเบื้องเผาไฟ คือร้อนกรุ่นอยู่ เขาแยกไม่ออกหรอกว่านี่มารดาบิดาหรือสมณพราหมณ์หรือธรรม เขาจะทำการควักดวงใจของคนที่เข้าไปในที่แห่งนี้ ฉีกทิ้งบ้างจับเท้าโยนไปฝั่งมหาสมุทรโน้นบ้าง โยนไปจักรวาลอื่นบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เรารู้ ถ้าท่านไม่หนักใจ เราจะขอพักสักคืนหนึ่ง ยักษ์นั้นจึงทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่หนักใจ แต่ยักษ์นั้นจะพึงฆ่าพระองค์เสียผู้ไม่บอกเพื่อขออนุญาตแก่ยักษ์นั้นก่อน พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า ท่านจงบอกตามสบายเถิด ยักษ์นั้นจึงไหว้พระพุทธองค์แล้วไปสู่หิมวันตประเทศ เพื่อแจ้งการมาของพระพุทธเจ้าแก่อาลวกะยักษ์ ส่วนพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปภายใน ประทับนั่งบนบัลลังก์อันเป็นทิพย์ของอาลวกะยักษ์ ทรงเปล่งพระรัศมีสว่างสีทอง ยักษินีทั้งหลายของยักษ์เห็นพระพุทธองค์มานั่งอยู่ณที่นั้นก็พากันยกมือไหว้ นั่งล้อมรอบฟังพระธรรมเป็นต้นว่า ในครั้งก่อนพวกท่านได้ให้ทานสมาทานศีล บูชาบุคคลผู้ควรบูชา จึงได้ทิพย์สมบัติเห็นปานนี้ แม้ในบัดนี้ ก็จงทำอย่างนั้น อย่าให้ความริษยาความตระหนี่ครอบงำเลย วิมานนั้นของอาลวกะยักษ์ตั้งอยู่บนพื้นดิน มีกำแพงล้อมมีประตูมีป้อมและมีซุ้มประตูอย่างดี เบื้องบนวิมานมีตาข่ายสำริดปกปิดเป็นเหมือนหีบสูง3 โยชน์ ระหว่างที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ ไม่มีผู้ใด สามารถจะผ่านเบื้องบนวิมานนั้นได้เลย ขณะนั้น สาตาคีรยักษ์และเหมวัตยักษ์จะต้องผ่านวิมานนั้นแต่ต้องล่วงหล่นลง ยักษ์ทั้งสองจึงรู้ว่าผ่านไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ฝ่ายคัทธลภยักษ์ได้บอกแก่อาลวกะยักษ์ว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในที่ของท่าน สาตาคิลยักษ์และเหมวตยักษ์ ได้ยินแล้วก็กล่าวว่า ท่านอาลวกะ การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในที่ของท่าน เป็นลาภของท่านไปเถิด ท่านจงเข้าไปใกล้พระพุทธองค์เถิด อาลวกะยักษ์กล่าวว่า สมณะโล้นรูปหนึ่งบังอาจนั่งบนบัลลังก์ของเรา แล้วไม่พอใจโกรธเกรี้ยวกล่าวว่า วันนี้ เรากับสมณะรูปนี้จะทำสงครามกัน พวกท่านจงไปเป็นเพื่อนเราในการทำสงครามเถิด แล้วยกเท้าขวาเหยียบยอดเขาในระยะ60 โยชน์ ยอดเขานั้นแยกออกเป็นสองส่วน อาลวกะยักษ์รบกับพระพุทธเจ้าตลอดทั้งคืนยันรุ่ง แต่ก็ทำอะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ เมื่อหายโกรธแล้ว ก็ทูลถามปัญหา8 ข้อ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงตอบจบ อาลวกะยักษ์ได้บรรลุเป็นโสดาปัตติผล วันรุ่งขึ้น พวกราชบุรุษนำพระราชกุมารอาลวกะ มาถึงบริเวณต้นไทร ร้องบอกยักษ์ว่า เชิญเถิด ท่านจงรับส่วนของท่านไปเถิด อาลวกะยักษ์ละอายใจ ด้วยความที่ตนเป็นพระอริยสาวกแล้ว ได้แต่นั่งก้มหน้าอยู่ พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงตรัสว่า อาลวกะ บัดนี้ท่านไม่ต้องละอายใจ จงรับเด็กมาให้เรา ยักษ์รับมาแล้ว ถวายใส่พระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทรงรับแล้ว ก็วางเด็กกลับไปในมือของยักษ์อีก ยักษ์รับแล้วก็ส่งกลับไปในมือของพวกราชบุรุษ เพราะพระกุมารนี้จากมือหนึ่งสู่อีกมือหนึ่ง จึงได้ชื่อว่า หัตถกะอาลวกะ พวกราชบุตรเหล่านั้นต่างพากันดีใจ นำพระราชกุมารเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาตรัสถามว่า วันนี้อาลวกะยักษ์ไม่รับอาหารหรือ พวกราชบุรุษก็ทูลตอบว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ความยินดีและความเจริญมีแก่ราชสกุลแล้ว พระศาสดาทรงทรมานอายวกะยักษ์ให้ดำรงอยู่ในความเป็นอุบาสกแล้ว ทรงโปรดให้ยักษ์มอบพระกุมารให้แก่พวกข้าพระองค์ พระเจ้าค่ะ พระเจ้าอาลวกะ ทรงพาชาวพระนครออกไปต้อนรับพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม โปรดชาวพระนครเหล่านั้น ต่อมาทุกๆปี ชาวเมืองอาลวีก็รวมตัวกันไปทำเทวดาพลีที่บริเวณแนวป่าที่อยู่ของอาลวกะยักษ์ อาลวกะยักษ์ก็ได้จัดการอารักขาชาวเมืองทั้งหลายด้วยความเมตตา พระกุมารอาลวกะเจริญวัยตามลำดับ ได้เข้าเฝ้า ฟังพระธรรมเทศนา บรรลุเป็นพระอนาคามีบุคคล มีอุบาสกเป็นอริยะเป็นบริวารประมาณ500คน ประพฤติสุจริตห้อมล้อมอยู่ทุกเวลา วันหนึ่ง พระราชโอรสอาลวกะ พร้อมด้วยอุบาสก500คน เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถวายบังคมแล้ว นั่งอยู่ส่วนข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า อาลวกะ เธอมีบริษัทมาก เธอสงเคราะห์บริษัทอย่างไร อาลวกะราชโอรสจึงทูลตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเขายินดีด้วยการให้ ข้าพระองค์ก็สงเคราะห์ด้วยการให้ เมื่อเขายินดีด้วยการพูดจาน่ารัก ข้าพเจ้าก็สงเคราะห์ด้วยการพูดจาน่ารัก เมื่อเขายินดีด้วยการวางตนเสมอกัน ข้าพระองค์ก็สงเคราะห์ด้วยการวางตนเสมอกันพระเจ้าค่ะ ต่อมาพระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระกุมารหัตถกะอารวกะว่า เป็นเลิศกว่าอุบาสกผู้สงเคราะห์บริษัทด้วยสังคหวัตถุสี่ พระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เธอทั้งหลายจงทรงจำหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอาลวีว่า เป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมา7ประการคือ หัตถกะอุบาสกชาวเมืองอารวีนั้น เป็นผู้มีศรัทธา มีศีล มีหิริ มีโอตตัปปะ เป็นพระหูสูตร มีจาคะ มีปัญญา เมื่อกล่าวจบก็เสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับนั่ง เข้าไปสู่พระวิหาร เวลาเช้า ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปบิณฑบาตในเรือนของหัตถกะอุบาสก แล้วบอกความนั้นแก่อุบาสก หัตถกะอุบาสกถามภิกษุรูปนั้นว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ มีคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ไว้เช่นนี้อีก ภิกษุนั้นก็ตอบว่า ไม่มี ภิกษุรูปนั้นรับและฉันบิณฑบาตที่ได้จากบ้านอุบาสกแล้ว เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า ภิกษุถูกแล้ว กุลบุตรนั้นมีความปรารถนาน้อย ไม่ปรารถนาให้ผู้อื่นรู้กุศลธรรมที่มีอยู่ในตน เธอจงจำหัตถกะอุบาสกว่า เป็นผู้ประกอบด้วยธรรม อันน่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา คือความเป็นผู้ไม่ปรารถนา ให้ผู้อื่นรู้กุศลธรรมที่มีอยู่ในตน ครั้งหนึ่ง หัตถกะอุบาสกมีอุบาสกประมาณ500คนติดตามเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทั้งหมดถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ในส่วนข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสถามหัตถกะอุบาสกว่า ดูก่อนหัตถกะบริษัทของท่านใหญ่ ท่านสงเคราะห์พวกเขาอย่างไร หัตถกะอุบาสกกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงสังคหวัตถุสี่ประการไว้ข้าพระองค์สงเคราะห์บริษัทใหญ่นี้ ด้วยสังคหวัตถุสี่ประการเหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์รู้ว่าผู้นี้ควรสงเคราะห์ด้วยทาน ข้าพระองค์ก็สงเคราะห์ด้วยทาน ผู้นี้ ควรสงเคราะห์ด้วยวาจาอ่อนหวาน ข้าพระองค์ ก็สงเคราะห์ด้วยวาจาอ่อนหวาน ผู้นี้ควรสงเคราะห์ด้วยการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ ข้าพระองค์ก็สงเคราะห์ด้วยการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ ผู้นี้ควรสงเคราะห์ด้วยการวางตัวเสมอ ข้าพระองค์ก็สงเคราะห์ด้วยการวางตัวเสมอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็โภคทรัพย์ในตระกูลของข้าพระองค์มีอยู่ คนทั้งหลายจะฟังถ้อยคำของข้าพระองค์ ถ้อยคำของข้าพระองค์ ไม่เหมือนของคนไม่มีทรัพย์ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสชื่นชมว่า ถูกแล้ว นี้แล อุบายสงเคราะห์บริษัทใหญ่ ใครๆก็ตามที่ประสงค์บริษัทใหญ่ในอดีตกาล ก็ล้วนแต่สงเคราะห์ด้วยสังคหวัตถุสี่ประการนี้ และใครๆก็ตามที่จะสงเคราะห์บริษัทในอนาคตกาล ก็ล้วนแต่สงเคราะห์ด้วยสังคหวัตถุสี่ประการนี้ ใครๆที่จะสงเคราะห์ ในปัจจุบันก็ล้วนแต่สงเคราะห์ ด้วยสังคหวัตถุสี่ประการนี้ ลำดับนั้นหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอาลวี อันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้เห็นแจ้งในสมาทาน ให้อาจหาญให้ร่าเริงด้วยธรรมมีกถาแล้ว ลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทำประทักษิณแล้วก็ได้กลับไป เมื่อหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอาลวี กลับไปแล้วไม่นานพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงทรงจำหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอาลวีว่า เป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมา8ประการ8ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หัตถกะอุบาสกชาวเมืองอารวี เป็นผู้มีศรัทธาหนึ่ง มีศีลหนึ่ง มีหิริหนึ่ง มีโอตัปปะหนึ่ง เป็นพหูสูตรหนึ่ง มีจาคะหนึ่ง มีปัญญาหนึ่ง มีความปรารถนาน้อยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทรงจำหัตถอุบาสกชาวเมืองอาฬวีว่า เป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาก่อน8ประการนี้แล ในสมัยนั้น พระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ที่ปูลาดด้วยใบไม้ในป่าสิงสปาวัน ใกล้ทางโค แคว้นอาฬวี เจ้าชายหัตถกะเสด็จดำเนินมาด้วยพระบาท ทอดพระเนตรเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ จึงเสด็จเข้าไปเฝ้า ถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ส่วนข้างหนึ่ง กราบทูลถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าบรรทมเป็นสุขหรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสตอบว่า อย่างนั้นเจ้าชาย ตถาคตนอนเป็นสุข ในบรรดาคนที่นอนเป็นสุขในโลกนี้ ตถาคตก็เป็นคนหนึ่ง เจ้าชายจึงทูลถามด้วยความสงสัยต่อไปว่า ขณะนี้เป็นฤดูหนาว มีหิมะตก พื้นดินก็มีแต่รอยโคอันขรุขระ ที่นั่งที่นอนของพระองค์ก็ปูลาดเพียงใบไม้บางๆ ต้นไม้ก็มีใบน้อย ผ้านุ่งผ้าห่มก็เย็น ลมก็พัดมาจากทิศทั้งสี่ อย่างนี้พระองค์ยังตอบว่า ตถาคตนอนเป็นสุข บรรดาคนที่นอนเป็นสุข ตถาคตก็เป็นคนหนึ่ง พระพุทธองค์เมื่อได้ยินพระราชกุมารพูดดังนั้น ก็ตรัสตอบว่า ราชกุมาร ถ้าอย่างนั้น เราจะย้อนถามเจ้า พระราชกุมาร ท่านพอใจอย่างใดก็พึงตอบอย่างนั้น ท่านจะสำคัญเรื่องนี้อย่างไร ราชกุมาร คือมีเรือนยอดอันฉาบปูนทั้งภายในทั้งภายนอกจนลมลอดไม่ได้ มีประตูลงกรสนิท มีหน้าต่างปิดได้ เป็นเรือนของคฤหบดีก็ดี เรือนของบุตตฤหบดีก็ดี ในเรือนยอดนั้น มีเตียงปูลาดด้วยผ้าโคนกะ ปูลาดด้วยผ้าปฏิกะ ปูลาดด้วยผ้าปะริกะ มีฟูกอันโอโถงหุ้มด้วย ประกอบด้วยผ้าดาดเบื้องบน มีหมอนสีแดงสองข้าง ในเรือนนั้น มีประทีปน้ำมันส่องสว่าง มีภรรยาสี่นาง เฝ้าปฏิบัติอยู่ด้วยความพึงพอใจ อย่างนี้เขานอนเป็นสุขดีหรือไม่ หรือว่าท่านทรงเห็นอย่างไร เจ้าชายทรงทูลตอบว่า เขาคงนอนเป็นสุขพระพุทธเจ้าค่ะ บรรดาคนที่นอนเป็นสุข เขาก็ต้องเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า ท่านจะทรงสำคัญข้อนี้อย่างไร ราชกุมาร ความเร่าร้อนทางกายก็ดี ทางใจก็ดี ที่เกิดเพราะราคะ โทสะ โมหะ ซึ่งเป็นเหตุทำให้ความเร่าร้อนให้นอนเป็นทุกข์ จะมีแก่คฤหบดี หรือบุตตคหบดีบ้างหรือไม่ พระราชกุมารจึงทูลตอบว่า มีพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า คหบดี หรือบุตตคหบดีนั้น เร่าร้อนด้วยความเร่าร้อน ที่เกิดเพราะราคะ โทสะ โมหะ เขาจึงนอนเป็นทุกข์ แต่ว่าราคะ โทสะ โมหะเหล่านั้น ตถาคตละแล้ว มีมูลอันขาดแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ทำให้ไม่มีในภายหลังแล้ว มีความไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงนอนเป็นสุข